สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้พากันเข้าครัวกับแม่น้องแทนเนาะ หลังจากไข้เนาะพี่น้อง กะดีขึ้นแล้วเนาะ น้องแทนกะหวัดลงคอเสียงแหบๆ แต่แม่น้องแทนนั่นปากนี่เปื่อย อาจสิอาการฮ้อนในเนาะ เพราะว่าเขาว่าคออะมิดานขึ้น ไปหาหมอกะแม่น้องแทนเข้าครัวพี่น้องเอ้ย เข้าครัว ลูกชายกับพ่อพากันเมือหาเฒ่าแม่อยู่บ้านโนนสูง พ่อน้องแทนเพิ่นเมือกับลูกชายเพิ่นเนาะ เหลือแต่แม่น้องแทน ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิแกงใส่เห็ด พ่อน้องแทนเพิ่นได้มา เห็ดบดพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนเพิ่นได้มา กะสิแกงใส่เห็ดบดแน่เนาะ สิเข้าครัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากบ่ได้เห็นแม่น้องแทนเข้าครัวได้ละดนเลยเนาะ ก็เลยสิเข้าครัวกับแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แม่น้องแทนก็สิได้ซอยเห็ดนะพี่น้อง ซอยเห็ดพี่น้องเอ้ย ซอยแล้วค่อยล้างเนาะ มีดกินมือผู้ข้าไปแล้ว ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมตอนแกงนะพี่น้องเนาะ ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใด แม่น้องแทนกำลังสิลงมือแกงเนาะพี่น้อง อันนี้คือข้าวเบือ มีใบยานาง แล้วก็มีข้าวเบือเนาะ เทลงหม้อเลย อันนี้คือผักกะแยงแห้งพี่น้อง สิเอาลงหม้อ แกงเห็ดบดใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดเนาะ น้อยหนึ่งเนาะ ก็พอดีแล้วแลงแล้วพี่น้องเอ้ย กินกับหยังก็รอเบิ่งรอชมตอนอันนั้นอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องแทนสิปรุงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอมผักกะแยงเด้อพี่น้อง ถ้าพ่อน้องแทนกับน้องแทนมาพุ้นแหละ จะสิได้กินข้าวค่ะ ปากแม่น้องแทนก็จะสิเป็นแนวใดพี่น้อง จะสิแซ่บหรือสินัวส่ำใดเนาะ ผงนัวพี่น้อง โอ้ย อากาศก็ฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ย หอมปลาแดกเด้ หอมปลาร้าจังเลย เห็นแต่นี่ก็อย่าว่าแม่น้องแทนเนาะพี่น้อง อยากให้ผมแม่น้องแทนขาด ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้อง หน้าตามันสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง นี่ เห็ดบดหลายกว่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมตอนกินเนาะพี่น้อง ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะ เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบดนะพี่น้อง โอ้ โดย โดย กินโลดบักหลานะลูก
มันบ่ห้ามเลย
เอ้า สดยัง เอาเข้าปากพัดเหี่ยบ่นะลูก เปิดพัดลมใส่น้ำ โอ้ ลงไปไหนขึ้นมาก่อน ก่อน อันนี้
โอ้ย เผ็ด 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 เผ็ด
เขายังคือเก่าเลย
เผ็ดไร ลาวา
พี่มานั่งพี่ นั่งนะพ่อปะ
นี่วะ
เออ
อ่ะ ไอ้ เป่า เป่าแล้ว เอ อีกบ่ อีกบ่ อีกบ่
พอ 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 พอ
นั่งบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไปซื้อปลากระป๋องของโปรดของลูกชายเพิ่นมาให้แล้วพี่น้องเอ้ย นั่งลง นั่งลง มาแม่ปั้นข้าวเหนียวให้ เอามาเลยค่ะ เอามาเลย สบายดีอีกรอบ
ให้กินข้าวเจ้า ให้กิน
มาสิกินข้าวตัวใดลูก กินข้าวเหนียว โอ้ กินข้าวเหนียว มาแม่เปาะ
บักหล่ากินบ่ข้าวเจ้า
เอาจ้ำเอง โอ้ บักหล่าจ้ำเอง จ้ำเองก็จ้ำ พ่อเพิ่นนะพี่น้อง พ่อน้องแทนนะ เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานแถมคันนาพี่น้องเอ้ย แถมคันนา อัน พอได้เงินใช้ วาละ 10 บาท
10 บาท
เพิ่นเฮาก็เลิกงานมาก็พอดีเฮียเฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่า พอดีเพิ่นก็เมือบ้านกับลูกชายเพิ่นมาพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
ของโปรดของลูกชาย ปลากระป๋องนั่น
แซ่บอยู่
เอามานั่งกินดีๆ ลูกอ่ะ ฮะ เดี๋ยวป้าลุงสิบ่แพงเพิ่นแล้ว เก็บเท่าใดเฮ็ดบนเฮ็ด เท่าใดนะ
เก็บบ่
แม่น้องแทนคิดว่าพ่อน้องแทนได้มาบ่แล้ว บัดสุดท้ายน่ะ เฒ่าแม่เก็บให้พี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว
เก็บให้เพิ่นมากินแลง
แล้ว
มีแต่สิต้มพ่อน้องแทนค่ะ ส่งก็บ่ได้แกะเลย สงสัยคือสิหิวข้าวแฮง เก่ง ตบมือ ตบมือ โอ้ ลูกชายอีแม่ โอ้ ผู้ย่าก็เป็น สบายดีปะลุง
ลุง
ลุง
อันหนึ่ง
โดย
ห้ามบ่กินบ่ข้าว
นี่
สดใส่เลย
อันนี้อบไก่พี่น้อง ตอนใต้น้ำ
นี่สดนี่ กินกับข้าวเจ้า
เจ้าบ่
ยังบ่กินบ่
เอาซักเลยนะลูก
ให้พักมา
อาบน้ำแล้วนะ เสร็จกันเปิดประตู มันแค่นะซาหัวแหละ แล้วช่วงหาอาบน้ำพี่น้องเอ้ย เปิดพัดลมฮ้อน
ใส่เสื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อน
ฮ้อนแบบ คือฝนสิตกอีก อย่าบัง อย่าบังป้าลุงนะแม่ลูก
ลุง ลุง
ลุงอะไร อื่น
มานั่ง มานั่งกินดีๆ
อย่าเฮ็ดแบบนั้นติล่ะลูก
บ่มากินข้าวโพดได้ มานั่งกิน นั่งกินข้าวก่อน เด้อ เด้อ กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนลูกหล่ะ มากินข้าวอีกก่อน
จันพ่อบ่ให้
พ่อบ่ให้ได้ค่ะ เอาไว้ก่อน ถือเอาใส่บักหลา ถือเอา เอามาจับเอาข้าว นั่งลง ถือเอา นั่ง จับกินลูก
ถือเมีย ถือไว้ เอามา ไป กินข้าวแล้วยังกิน กินข้าวแล้วกินยาก่อน เด้อ
ใส่อีพ่อบ่ให้
กิน ฮะ ถือไว้ มาถือไว้
บ่ผูก ใส่บ่ผูก นั่นแหละนะพี่น้อง ลูกชายเดียว
กินข้าวแล้วกินยาก่อนเด้อ มาเนี่ยกินเด้อ
ให้น้องแทนจักเลี้ยงน้องได้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย จังสิเอา เดี๋ยวเอามา จังได๋น้องแทนคือไปโยม ขนาดแต่ละมื้อนี่กัน น้องแทนพ่อน่ะบ่ปานใดกับแม่นี่ขึ้นไปโยมโลดพี่น้องเอ้ย
กินแล้ว
กินแล้ว กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
กินแล้ว
อีกคำหนึ่ง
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 อีกคำหนึ่งพ่อแกะให้
อีกคำหนึ่งพ่อแกะให้
จับ จับ
เอาจับกิน
เอาอย่าเหยียบที่ขนมบอกว่า
เอามา มา เอาจับอีก กินอีกคำนี้ แม่ให้พ่อแกะให้เลย โดยลูกโดย
โอ้ เก่งเลย
จบมือ กินก่อน กินก่อนจะให้พ่อแกะให้ แค่เอาก็ได้พี่น้อง ต้องยั่วแบบนี้แหละ ยำนี่เนาะเฮ้ย ปลากระป๋อง ก็สิแซ่บ ยำใส่หัวสิงไคเนาะพี่น้อง ใส่ตะไคร้
มาทิพย์
อิ่มได้กินหลายเติบจ้ะ ลาเลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง ฝากกดรับชมช่องน้องแทนให้แหน่เด้อจ้า ฝากช่องตัวเองนะแม่ลูกหล่ะ ผมลาเนาะพี่น้อง